ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องป๊ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊ะป๊ามาแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งช่องครับ ช่องก็ป๊ะป๊าไง นะครับ วันนี้ตั้งกล้อง3ตัวนะครับ ก็มารับชม ขบวนรถนะครับ เป็นขบวน37ครับ ก็เป็นรถด่วน นะครับ ที่37นะครับ ก็ กำลังจะผ่านสถานี นะครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป๊าป๊าเลยครับ รับชมครับขบวน37ครับ ครับ ก็ ผ่านไปแล้วนะครับ เป็นขบวน37ครับ
เป็นฝาก3753ครับ
ก็ เป็นบรรยากาศที่สถานีนะครับ
ครับพี่
การเข้าเวรของป๊าป๊านะครับ
เท่าไหร่นะบัตรน้อย53ครับพี่ครับพี่
FC หรือช่อง YouTube เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าเลยครับ ขอจบคลิปไว้ กับบรรยากาศที่สถานีนะครับ สวัสดีครับ
ดี3753เขียวทาง4ครับ